เราแบบไม่แพ้ เราก็เลยสรรหาว่าโอเค พอเราเจออันที่ใช่ปุ๊บมี่ก็ไม่อยากจะ
ไม่อยากเปลี่ยนแล้วเนาะ
ไม่อยากเปลี่ยนเลย เพราะว่ารู้สึกแบบมันเข้าที่แล้ว
อืม
พอหลังจากหนูใช้แล้วผลเป็นยังไงบ้าง
อันที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของรูขุมขน
อืม
อย่างเวลาเราบอกว่าหน้าดูแบบอ่อนวัย เราก็จะรู้สึกว่าแบบมันเรื่องของริ้วรอย หรือว่าความหย่อนคล้อยของหน้า แต่จริง ๆ มันคือเรื่องของรูขุมขนด้วย
อืม
รู้สึกว่าถ้า
อืม
ค่ะ
เวลาเราจะแต่งหน้า หรือว่าเราจะไปไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็จะรองพื้นติด
อืม
แต่งหน้าก็ติดเมื่อก่อนแบบไม่ไม่กินรองพื้นอะไรเงี้ยนี่คือดีขึ้นแบบเยอะมากๆ
อืมอืม
happy กับหน้าตัวเองขึ้นมาก
เออ
แล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่
ผิวนุ่มเนียนแบบสามีหอมก็แบบนิ่มอะไรเงี้ย
หนูใช้ยังไงลูกหนูใช้ยังไงบ้าง
เราจะ หนูหนูใช้ก็คือหนูใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนอย่างถ้าก่อนนอนมี่ก็จะแบบค่อนข้างที่จะโปะให้มันเหมือนมาสหน้าเลย
เพราะเรานอนห้องแอร์เนาะ
แล้วก็แบบเวลาเราตากแดดบ้านเรา
แดดมันแรงมาก
มันแดดแรงมากแล้วมี่จะแบบว่าหน้ามันจะแสบๆตอนกลาง
อืม
ใช่
คืนแล้วก็อย่างที่บอกนี่ก็คือแบบมันจะเข้มข้นแต่พอแบบทา
อืม
แต่ไม่เหนอะหนะใช่ไหมลูก
ไปอ่ะ มันไม่เหนอะหนะมี่รู้สึกว่าแบบมันมันจะซึมเข้าผิวเลยแล้วมันหอมแล้วมี่ชอบตรงที่แบบ
เออ เออเออเออ
คือเราทาผิวหน้า
อุ้ยซึมเลยหนู
ทาผิวกายแล้วก็จนถึงใต้ตาที่มันรู้ใช่ค่ะมันรู้ที่ว่ามันเป็นที่
ได้ด้วยเหรอโอ้
โอ้แล้วอ่อนโยนได้ขอบตาก็ได้
ที่บอบบางที่สุด ได้หมด
ทีเดียวจบ
ใช่ไหมลูก
เลยค่ะทีเดียวแล้วเราเป็นคนขี้เกียจทาอะไรหลายๆ
กลิ่นดี
อ่
อืม
อย่างมีก็ฟุบทีเดียวก็คือจบเลยอะไรเงี้ย
า
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเนื้อครีมบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเนื้อครีมบางๆมันจะ
แต่เคย
อืม
มีความชุ่มฉ่ำไหมคุณผู้ชมค่ะมันมีความชุ่มฉ่ำในตัวของครีมนะพอซึมลงไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่ลงไปปุ๊บแล้วมันแห้งกลืนไปในแห้งไม่ใช่มันจะมีความฉ่ำๆอยู่ในนั้น
ค่ะ ใช่
อืมมันมันผิวอมน้ำนะแม่นะ
ด้วยเออ ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้มันไม่มัน
ไม่
ไม่มัน
ไม่มัน
มันค่ะ
เนื่องจากว่าผิวมัน
ไม่มัน
ก็หลายๆคนจะแบบว่าเอ๊ะครีมรกแกะแบบมันจะเหนียวเหนอะหนะไหมแล้วก็อากาศบ้านเรามันจะเข้าไหมเหงื่อไหลแบบเยอะไหม
บางเบา เนื้อครีม อืม อืม
อืม
อันนี้คือแบบไม่มันไม่เยิ้มไม่อุดตันคือไม่รู้สึกว่าทาแล้ว
อันนี้หนูไปต่างประเทศหนูพกด้วยไหม
พกแน่นอนคืออย่างที่บอกบ้านเราอากาศร้อนก็ดีไปต่างประเทศเวลาเจออากาศเย็น
อากาศจะเย็น
อืม
หน้าก็จะไม่แห้งไม่เป็นขุย
อืม
ซึ่งที่เมื่อก่อนนี่ไปเมืองนอกปุ๊บนี่คือแบบหน้าแบบ
มาก่อน
ขุยเลยเนาะ
ลอกมันเป็นลอกแบบเพราะหน้าแห้งมาก
<coughs>
เราก็จะใช้อันนี้ทาแล้วเรารู้สึกแบบเออมัน happy มาก